โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไป ห้องอื่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะฮะกุผนังเนี่ยก็จะขึ้นไปถึงชั้น3เลยนะครับผมนะ โอเคไหมห้องนี้ยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวมาทำข้างบนก่อนนะฮะ กุผนังเนี่ยบันไดเนี่ยคือผมเอาขึ้นหมดเลยนะคือจะเห็นแบบเป็นไม่ใช่ผนังอะไม่ใช่เห็นสีขาวอะจะไปเห็นเป็นกุผนังทั้งหมดนะเดี๋ยวเรามาดูชั้น3กันนะครับห้องนอนผมเอง นะว่าจะเป็นยังไงกับ นะฮะ กับ นะครับผมค่อยๆเดินนะฮะตากล้องนะฮะ เรายังไม่ได้ติดกระจกบันไดนะฮะ ก็จะเป็นยังไงนะครับผม นะ นี่ไม่เกี่ยวอันนี้ยังไม่ได้ทำนะค่อยๆเดินนะดูสะดุดนะ ตากล้องนะ ถึงแล้วนะครับจะเป็น ห้องนอนผมเองนะห้องนอนผมเองก็จะมีตู้เสื้อผ้า นะตู้เสื้อผ้าแบบอลังการเห็นไหมอลังการไหมก็ตู้เสื้อผ้านะ แบบเต็มไปหมดเลย ดูขนาดสิโอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มาก นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทีวี นะฮะเป็นทีวีที่นะฮะ เป็นลายแบบนี้นะ เป็นลายแบบนี้นะสวยๆ เห็นไหม แล้วก็จะมีพวกชั้นวางของทั่วไป นะแล้วตรงนี้เป็น กรุผนังนะกรุผนัง นะฮะเพื่อนะฮะหัวเตียงกับ นะชั้นวางของนะ ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือ built-in นะฮะ built-in นะเห็นไหมประตูทางเข้านะเราทำหมดนะประตูทางเข้าเราทำหมดนะอันนี้ยังไม่เสร็จนะก็คือแค่กำลังก่อตั้งนะยังไม่ได้แบบขัดถูลงซุงลงสีติดไฟไม่ได้ติดไฟนะตรงนี้จะมีไฟตรงนี้ด้วยนี่ใช่ไหมมีไฟ อันนี้มีไฟไหมมีไฟใช่ปะ ซ่อนไฟตรงนี้ ใช่ปะ
ไอ้นั่นไง
ใช่ไหม
ริ้วอ่ะ
เออ